ตอนนี้นะ คนไข้ที่ที่มีการเจ็บส้นเท้าเนี่ยนะ ปัญหาเจ็บส้นเท้าเนี่ยก็คือว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นไอ้ส้นเท้า ตรงนี้มันจะมีพังผืดเนี่ยมากอดมาเกาะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากหนึ่งยืนนานๆความเสี่ยงเลยนะยืนนานๆสองเดินเยอะๆอันที่สามน้ำหนักเยอะๆนะเดินนานยืนนานน้ำหนักเยอะเนี่ยพวกเนี้ยให้มันทำให้น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยลงตรงบริเวณตรงส้นเท้าตรงเนี้ยและบางครั้งเนี่ยจะทำให้มีการฉีกขาดของเส้นเอ็นตรงเนี้ยเกิดขึ้นได้นะมันเลยทำให้คนไข้เนี่ยเจ็บเยอะนะ
หนูเคยเหมือนเท้าพลิกอยู่ครั้ง
แล้วก็เวลากดเนี่ยจะเจ็บเนี่ยเวลากดเนี่ยนี่ดูนี่คนไข้จะเจ็บตรงนี้เยอะเนี่ยเวลากดเข้าไปตรงเนี้ยเนี่ยจะเจ็บจะเจ็บตรงนี้เยอะเลยเนี่ยตรงนี้เป็นที่ยึดของฝ่าเท้านะเพราะฉะนั้นแนวทางการรักษาคนไข้ในกลุ่มนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้หนึ่งก็คือถ้าเกิดมันเจ็บเยอะเนี่ยเราก็จะฉีดยาเข้าไปเพื่อลดการอักเสบที่บริเวณของส้นเท้านะครับ อันนี้หนึ่งเลยนะ อันที่สองต้องแนะนำให้คนไข้เนี่ยเป็นลดน้ำหนักเลยนะ น้ำหนักเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับนะและอันที่สามเนี่ยรองเท้าเนี่ยพื้นรองเท้าเนี่ยต้องไปหาที่เป็นแบบนิ่มๆนะที่ไอ้ถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าปกติก็เรียกว่าเป็น memory foam นะที่ที่เป็นรองเท้าคัตชูเนี่ยจะใส่ได้ดีแต่ว่าตรงนี้ตรงนี้ให้มันนิ่มกว่านี้นะเพราะบางทีรองเท้าแข็งเนี่ยมันจะเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับและอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยลดน้ำหนักปรับรองเท้า
ค่ะ
แล้วก็บริหารนะวิธีบริหารเนี่ยก็คือว่าให้ยืนเราเท้าชิดแบบนี้เพื่อยืดเอ็นร้อยหวายให้มันตึงมันจะยืดขึ้นมา มันจะช่วยทำให้ไอ้เส้นไอ้พังผืดมันยืดขึ้นมาได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือใส่ที่พยุงส้นเท้านะฮะ ไอ้ไอ้ตรงนี้มันเป็นไอ้คล้ายๆกับที่เรียกว่าเป็นไอ้ air heel นะคือหลักการคือว่าตรงนี้มันจะเป็นลม
ค่ะ
นะแล้วเสร็จแล้วเวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเวลาเราเหยียบเอาเท้าเหยียบเข้าไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยลมมันจะปั๊มขึ้นมานี่มันจะลดการสัมผัสระหว่างส้นเท้ากับพื้นนะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะแบบนี้เราจะใส่เข้าไปในในเท้าแบบนี้นะฮะ
ใส่ทั้งวัน
อ่าใส่ใส่ตอนกลางวันนะกลางคืนถอดใช่
ใส่ทั้งวันไหมคะต้องจำเป็นต้องใส่ทั้งวันไหมคะ
อ่าก็ใส่ตอนยืนนะถ้ายืนก็ใส่ตลอด
อ๋อ
นะแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะมารัดตรงนี้ไว้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้เนี่ย เวลาคนไข้เดินเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยเวลาคนไข้เหยียบย่ำเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ลมมันก็จะดันขึ้นมาตรงนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็จะไม่ค่อยสัมผัสกับพื้นเท่าไหร่มันจะลดแรงกระแทกได้ดีมากนะฮะเนาะนี่ที่ผมแนะนำให้ใช้ตรงนี้ก่อนนะ โอเค